กระดูกคอเสื่อมนะปวดตั้งแต่เนี่ยเลยค่ะ คอบ่าไหล่นะคะ
อืม
แล้วก็ร้าวลงแขนทรมานมากสำหรับอาการที่ปวดคอนะคะ
ค่ะน้องอ้อยสวัสดีสวัสดีค่ะน้องอ้อยนี่ทำอาชีพอะไรคะ
ค่ะก็เป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างนะคะ
ค่ะ อาชีพแบบว่าคือเราเป็นนักธุรกิจด้วยทำงานออฟฟิศด้วยมันทำให้เกิดมีปัญหาคอบ่าไหล่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นอยู่กี่ปีคะเป็นอยู่นานไหม
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอเล่าอาการที่มันทรมานก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่า
ค่ะ
ดิฉันเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดตั้งแต่เนี่ยเลยค่ะ คอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ร้าวลงแขน ซึ่งอาการเนี้ยค่ะ
ค่ะ
วิธีการบำบัดในอดีตนะคะ ก็คือไปตอกเส้นไปดึงคอไปจัดกระดูกนะคะ
โอ้โห อืม
แล้วก็นวดเนี่ยสัปดาห์ละ2 ครั้งทรมานมากสำหรับอาการที่ปวดคอนะคะ
ค่ะ
คือมันจะมีอาการมึนนะคะ ปวดขึ้นมาออกที่ตาเหมือนคนเป็นไมเกรนนะคะ ถ้าปวดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยขับรถต่อไม่ได้นะคะ ต้องจอดแล้วนอนพักนะคะ ซึ่งมันจะเหมือนถ้าเป็นถึงขั้นหนักคือแทบจะอาเจียนออกมาคือมันทรมานทุกวิถีทางนะคะ
อืม
กินยาคลายเส้นมันจะมีตั้งแต่ยาขยายหลอดเลือดยาคลายเส้นที่ฉันกินเยอะมากนะคะ เลยต้องมีความรู้สึกว่ากลัวนะคะ กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะมีสารตกค้าง พยายามหาดูใน Facebook หรืออะไรที่มันเจอตัวนี้นะคะ ก็เลยลองสั่งมาทานดูนะคะ ในชุดแรกนะคะ ก็คือใน1กล่องใน1กล่องแรกนะคะ ก็ทานก็มีอาการรู้สึกว่ามันเบาขึ้นนะคะเฮ้ยอาการที่มันเคยปวดหัวปวดจากคอขึ้นหัวแล้วก็มาออกที่ตาเนี่ย อาการนั้นเนี่ยมันหายไปนะคะ มันหายไปแต่มันก็ยังมาอีกเป็นระยะหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาการตรงนี้มันดีแล้วแหละ เราก็เลยทานต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าอาการที่มันปวดหัวออกที่ตาแล้วบางครั้งเวียนหัวจนกระทั่งเกือบอาเจียนเนี่ยมันหายไปตอนไหนคือเราไม่รู้คืออาการนี้คือไม่มีแล้วจริงๆค่ะณปัจจุบันนี้ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้คือทานมาตลอดเป็น
อืม
ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
สำหรับ ดีบูนผงตัวนี้นะคะ
ใช่ จ้ะ
บอกเลยค่ะ ถ้าท่านใดที่มีอาการแบบนี้นะคะ ทานเลยค่ะ
โอ
ไม่ต้องเสียดายเงินนะคะ
้
เพราะการที่เราไปนวดไปบีบไปเค้นเชื่อไหมคะ ดิฉันเคยให้ถึงขั้นแบบไม่สะใจต้องให้เขาเหยียบไปที่คอเลยนะคะ
โอ้โห
นั่นคืออาการที่มันปวดและทรมานคุณไม่ใครไม่เป็นนะคะ บอกเลยว่าไม่รู้ว่าอาการนั้นน่ะมันหนักจริงนะคะมันหนักจริงๆนะคะ
คำพูดนี้ ใช่ อืม
เพราะงั้นเนี่ยต้องขอบคุณดีบูนนะคะที่ มีแบบนี้ออกมาแล้วเราทานแล้วเราแบบ ต้องขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ อันนี้เราต้องขอบคุณจริงๆ